สวัสดีครับทุกท่านผมมีตำแหน่งหมากปลายกระดานขุนบวกเรือนะครับผมตำแหน่งสนุกๆนะครับมาให้กับพี่ๆน้องๆได้ฝึกคิดกันนะครับ คล้ายๆเป็นหมากกลนะครับผมซึ่ง ตำแหน่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ผมจะให้ท่าน เดินเรือแค่ทีเดียวจะต้องรุกจนคู่ต่อสู้เท่านั้นนะครับผม ห้ามเดินเรือ ในการบีบไล่นะครับ ดังนั้นท่านจะต้องฝึกไล่ด้วยการเดินขุนนะครับผม มาดูว่าสิ่งที่ทุกท่านได้ ฝึกคิดกันนะครับจะตรงกับเฉลยหรือไม่ทุกท่านอาจจะกดหยุดคลิปก่อนแล้วตั้งตัวหมากแล้วก็ฝึกคิดฝึกเดินก่อนนะครับผม มาดูเฉลยไปด้วยกันครับ คำถามก็คือขาวเดินก่อนนะครับจับเรือหนึ่งทีรุกจนเท่านั้นนะครับผม ดังนั้นจะเห็นว่าเราก็จะต้องเดินขุนนะครับ ตาแรกให้เดินมาตานี้ครับผม ถ้าคู่ต่อสู้เดินไปตานี้ให้เรานำขุนมาตานี้ครับแล้วพอคู่ต่อสู้ออกถูกเรือรุกจนเลยครับ ดังนั้นคู่ต่อสู้ต้องมาตานี้ครับ เบี่ยงขุนมาตานี้ครับเดินขุนสลับแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้ออกด้านข้างขุนสลับมาครับ คู่ต่อสู้ออกมาตานี้ขุนมาตานี้ครับ มาครับ น้องๆไปฝึกเดินตามครูพงษ์ได้เลยนะครับ นี่คือเทคนิคการเดินขุน ถ้าคู่ต่อสู้มาตานี้เราก็เดินขุนมาตานี้ครับพอเขาขึ้นเราก็นำเรือรุกจนถ้าเขามาตานี้ ก็เดินขุนตานี้คู่ต่อสู้เข้ามุมครับ คำถามคือให้จับเรือแค่ครั้งเดียวแล้วรุกจน เรือมาเลยครับรุกจนครับผมชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างหล่อครับผม มาดูปลายกระดานตำแหน่งต่อไปครับ ทุกท่านครับตำแหน่งนี้คำถามก็คือถามว่าหมากขาวเป็นฝ่ายไล่นะครับ ให้ไล่5ตาต้องชนะเท่านั้นนะครับ หมากขาวเดินก่อน5ทีรุกจนนะครับห้ามเกิน5นะครับผม โดยหมากขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ ทุกท่านลองนำตำแหน่งนี้ตั้งบนกระดานแล้วฝึกคิดนะครับผม พอคิดได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับมาดูเฉลยในคลิปนี้ครับ ตาแรกนะครับให้ท่านเดินเม็ดมาตานี้ครับ1แล้วนะครับคู่ต่อสู้หนี นำม้าเราไปตานี้ครับ ขวางไว้ไม่ให้คู่ต่อสู้ออก2แล้วนะครับเขาเดินมาตานี้ครับ จากนั้นให้ท่านนำม้ามารุกตานี้ครับ3ครับคู่ต่อสู้เดินตานี้ครับ แล้วให้เราเดินขุนตานี้ครับผม เราเดิน4แล้วนะครับตอนนี้คู่ต่อสู้หลบมาตานี้แล้วท่านก็นำเรือรุกจนนะครับผมหมากกลรูปนี้เรียกว่าพระรามเข้าโกศนะครับ หมากขาวเดินก่อน5ทีชนะครับผม มาดูปลายกระดานตำแหน่งสุดท้ายนะครับหมากขาวเหลือเบี้ยบวกเม็ด เรากำลังจะชนะคู่ต่อสู้ด้วยเบี้ยหงายอีเพรมนะครับแต่หมากขาวเป็นฝ่ายเดินก่อน จังหวะไม่ตรงครับผมเพราะว่าถ้านำเม็ดมาเป็นการขัดอับหมากเสมอกันนะครับ ดังนั้นมาดูวิธีการแก้ทีครับเราจะต้องนำเม็ด ตรงนี้นะครับให้มาอยู่ตาริมครับผม หมากขาวเดินก่อนนะครับโยกเม็ดมาตานี้ก่อนครับคู่ต่อสู้เข้ามุม จากนั้นให้ท่านนำเม็ดมาตานี้ครับ คู่ต่อสู้เดินขึ้น ขุนมาตานี้ครับผม คู่ต่อสู้ติดเม็ด เดินไปตานี้ครับ คู่ต่อสู้ขึ้นนำเม็ดมาครับผม คู่ต่อสู้จะออกจากมุมนี้นำขุนเรามาขวางครับ คู่ต่อสู้หนีขุนมาตานี้นะครับพยายามหนีให้เป็นทีนะครับ เราก็จะต้องเดินขุน ตามขุนคู่ต่อสู้นะครับเขาอยู่แนวนอนที่8เราก็ตามมาครับ พอเขาขึ้นเราก็ขึ้น จังหวะตรงแล้วครับผมเขาเข้ามุมเม็ดรุกคู่ต่อสู้ขึ้นหงายรุกจนด้วยเบี้ยหงายอีเพรมครับผม หวังว่าตำแหน่งปลายกระดาน3ตำแหน่งที่ตั้งให้กับทุกท่านได้ฝึกคิดนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ